สวัสดีครับทุกท่านเจอผมอีกแล้วนะครับชายเอสเซคันเตอร์โคราชนะครับ คลิปนี้นะครับใครที่อยู่แถวหัวทะเลทำงานอยู่นะครับอยากจะได้บ้านเดี่ยวอยากได้บ้านแฝดนะครับอยู่กันไม่เยอะคน2คนเนี่ยแต่อยากได้เป็นตัวบ้านเลยไม่อยากอยู่พวกคอนโดห้องเช่านะครับแล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับอยู่เส้นเพชรมธุคาด้วยอยู่เส้นหลังโลตัสหัวทะเลด้วยนะครับราคาล้านกว่าๆเท่านั้นเองนะคุณต้องดูคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาที่ บ้านแฝดหลังหนึ่งนะครับซึ่งบ้านแฝดหลังนี้จะอยู่บนเส้นถนนเพชรมธุคา2นะครับซึ่งจะคู่ขนานกับเส้นเพชรมธุคาเลยจากบ้านตัวนี้ต้องเข้าซอยมานิดนึงนะครับประมาณแค่100 เมตรเท่านั้นเองหน้าปากซอยก็คืออยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณออกหน้าปากซอยเลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวนะครับคุณก็จะเจอกับถนนเพชรมธุคาตรงแยกหัวทะเลเลยนะครับจากนี้ไปเส้นเพชรมธุคาแค่โลเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วเส้นเพชรมธุคา2สามารถวิ่งตัดไปได้ด้วยนะไปทาง ถนนเส้นหลังโลตัสนะครับโดยที่จะเจอกับตัวอู่ MA กาลาดนะครับเป็นอู่ใหญ่ๆอยู่ระหว่างซอยนะครับใครเข้ามาเนี่ยก็จะผ่านอู่นี้ก่อนนะครับจากบ้านหลังนี้นะไปถนนเส้นหลังโลตัสเนี่ยแค่ประมาณ700 เมตรเท่านั้นเองนะครับหาของกินง่ายมากเลยนะเส้นหลังโลตัสเนี่ยคุณก็จะเจอกับพวกเซเว่นบิ๊กซีวิสโก้เนี่ยหาได้หมดเลยนะครับหรือว่าจะเป็นตลาด OM Night ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นตลาด UVille นะครับซึ่งเส้นนี้สามารถทะลุออกเส้นบายพาสสายฉอได้เลยนะครับหรือว่าคุณก็จะไปกับโลตัสใหญ่ก็ได้ไปโฮมโปรก็ได้นะครับไปเส้นราชสีมาโชคชัยได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงกลางเลยระหว่างถนน2เส้นเลยนะครับก็คือใกล้มากเลยนะครับบ้านที่เราจะมาขายวันนี้นะเป็นบ้านแฝดนะครับพื้นที่40 ตารางวานะครับ หน้ากว้างของตัวบ้านเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ8 เมตรเลยนะครับนับจากตรงด้านนี้นะครับมาถึงเสาด้านนี้เนี่ย จะอยู่ที่8 เมตรนะครับเป็นบ้านสร้างใหม่นะครับเพิ่งสร้างเสร็จเลยนะครับแล้วก็จุดเด่นก็คือเขายกระดับตัวบ้านขึ้นมาครับ ขึ้นมาผมว่าประมาณ 5-60 เซนได้ นะครับจอดรถได้คันหนึ่งนะครับแล้วก็มีประตูให้ด้วย นี่เป็นประตูเหล็กให้นะครับ แล้วก็ตัว เข้ามานะครับก็จะมีที่จอดรถซึ่งเทปูนให้แล้วนะครับที่จอดรถเนี่ย ยาว 6 เมตรนะครับยาวถึง 6 เมตรนะครับหน้ากว้างประมาณเกือบ 4 เมตรได้นะครับเขาก็จะมีพื้นที่สวนให้ด้วยอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ แล้วก็ตัวบ้านก็เข้าไปด้านนี้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาให้ก็คือเขาทำหลังคามาให้แล้วด้วยนะครับติดไฟ LED บนฝ้าให้ด้วยดังนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่ารถคุณจะร้อนหรือโดนแดดหรือโดนฝนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูข้างในตัวบ้านกันได้เลยครับทางด้านหน้าครับประตูทางเข้าเนี่ยเขาจะใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับกรอบดำนะครับเป็น กระจกตัดแสงสีเขียวด้วยนะครับก็บานใหญ่เลยมันจะทำให้ข้างในดูโล่งครับแล้วก็ ตัวบ้านหลังนี้นะเขาจะทำให้ฝ้าด้วยความที่เป็นชั้นเดียวเขาก็เลยทำฝ้าสูงได้ครับก็ทำเป็นฝ้าหลุมสูงแล้วก็ใช้ไฟ LED หมดเลยนะครับก็มันก็จะยาวจากหน้าไปหลังด้านนู้นเลยข้างในเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นด้วยกัน2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับโดยที่ห้องนอนจะผลักไปด้านขวาทั้งหมดเลย นะครับมาดูห้องนี้ก่อนนะครับฝั่งด้านนี้เนี่ยยาวประมาณกว้างประมาณ 3.5 นะครับห้องนี้ก็เหมือนกันนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 เมตรนะครับก็ติด กระจก2ฝั่งเลยนะครับฝั่งด้านหน้าแล้วก็ฝั่งด้านข้างนะครับจะเห็นว่าฝ้าเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับ แล้วก็อีกห้องหนึ่งห้องนอนนะ ห้องนอนเนี่ยเดินเข้ามาข้างในผมรู้สึกเย็นเลยนะอันนี้เนี่ยบ้านหันหน้าทิศตะวันตกก็จริงนะครับแต่ด้วยความที่มันเป็นแนวยาว ตอนนี้เนี่ยประมาณบ่ายสามแดดยังส่องมาไม่ถึงเลยดังนั้นเนี่ยข้างในเนี่ยจะค่อนข้างเย็นเลยนะครับมาด้านนี้ต่อมาอีกห้องหนึ่งนะครับห้องนี้เนี่ยก็จะแปลนเหมือนกับห้องที่อยู่ด้านหน้าเลยแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือว่าฝั่งนี้จะทึบเพราะว่ามันติดกับฝั่งด้านนู้นนะครับแต่กระจกเหมือนกันให้กระจกสีดำหน้ากว้างเหมือนกันครับ นี่เอามาแล้วก็ลมก็จะโกกได้ดีด้วยนะครับได้แสงสว่างอะไรได้ดีกลางห้องเลยนะ แล้วก็มีห้องน้ำด้วยในตัวนะครับสำหรับห้องนี้นะครับสุขภัณฑ์เนี่ยก็คือให้ใหม่หมดเลยนะครับของ American Standard หมดเลยทั้งซิงค์นะครับทั้งชักโครกนะครับแล้วก็มีฉากกั้นให้ด้วยมีฝักบัวให้ด้วยนะครับ ทำออกมาลายขาวดำนะตัวกระเบื้องก็ปูชนฝ้าเลยนะครับมีรูดูดอากาศให้ด้วยนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะออกแบบ layout อะไรได้ดีมากเลยนะครับมาด้านนี้ต่อนะครับ ด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ แต่งเหมือนกับห้องเมื่อกี้ทุกประการเลยยกเว้นสีของกระเบื้องเท่านั้นเองนะครับแต่สุขภัณฑ์เหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างหน้าของ American Standard นะครับตัวชักโครก American Standard นะครับแต่ว่าพื้นผิวเนี่ยให้ต่างกันนะครับแล้วก็มีพวกฉากกั้นให้ด้วยนะแล้วก็มีตัวฝักบัวให้ด้วยนะครับส่วน บ้านหลังนี้นะเขาจะผลักครัวไปอยู่ด้านหลังแทนที่ครัวจะอยู่ตรงนี้แล้วจะเสียพื้นที่เนาะเขาปูกระเบื้องด้านหลังให้หมดเลยนะครับซึ่งด้านหลังเนี่ยยาวไปอีกประมาณ3เมตรกว่าเกือบ4เมตรเลยนะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาจะทำเป็นโซนครัวได้นะครับโดยที่เขาทำเป็นครัวก่อ ตัวอันนี้ขึ้นมานะครับมี ที่ซิงค์นะครับเอาไว้ล้างจานถึง2หลุมเลยนะครับแล้วด้านบนเนี่ยเขาก็ทำตัวเมทัลชีตคุมไว้หมดแล้วนะครับยาวตลอดแนวเลยทำรางน้ำไว้ให้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาปูกระเบื้องให้หมดเลยตลอดแนวยาวเลยตรงนี้เนี่ยคุณสามารถทำเป็นโซนซักล้างได้นะครับไม่ว่าจะ เอาเครื่องซักผ้ามาวางนะครับเอาราวตากผ้ามาวางโซนด้านนี้ก็ได้สบายๆไม่ต้องไปรบกวนกับโซนด้านในบ้านเลยนะครับก็เนี่ยผมก็ว่าเป็นบ้านราคาล้านกว่าๆที่ฟังก์ชันดีตอบโจทย์แถมราคาไม่แพงด้วยครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านหน้าครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับตั้งแต่ผมพาเดินจนเดินหมดด้านในแล้วเนี่ยแล้วอยู่จนถึงท้ายคลิปเนี่ยก็เกิดสนใจนะครับว่าอยากจะได้บ้าน แฝดหลังนี้อยู่พอดีนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปจุดเด่นให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยพื้นที่อยู่ที่40 ตารางวานะครับแล้วก็ลึกยาวไปเลยหน้ากว้างประมาณ8 เมตรแล้วลึกยาวไปด้านนู้นเลยนะครับมีด้วยกันถึง2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ ห้องครัวเนี่ยเขาผลักไปอยู่ด้านหลังนะครับก็คือเป็นโซนซักล้างนี่แหละปูกระเบื้องไว้หมดเลยทำที่ล้างจานไว้ให้ด้วยนะครับเป็นบ้านใหม่นะครับสไตล์โมเดิร์นทำดูดีเลยนะที่จอดรถจอดได้1คันข้างบนเนี่ยทำกันศาสตร์ไว้ให้แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะฝนจะหนาวอะไรฝนจะตกแดดจะโดนรถหรือเปล่าไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเขามีโซนที่เอาไว้เป็นโซนหย่อมได้ด้วยนะครับ ก็ ที่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวเรื่องทำเลของที่ตรงนี้แหละตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับถนนเส้นเพชรมตุคา2นะครับห่างไปด้านหน้าปากซอยแค่100 เมตรเท่านั้นเองแล้วจากนี้ไปเส้นเพชรมตุคา1นะครับใกล้ๆกับแยกหัวทะเลเนี่ยห่างกันแค่กิโลเดียวนะครับแล้วคุณสามารถไปถนนเส้นหลังโลตัสได้นะครับแค่700 เมตรเท่านั้นเองนะครับแถวนี้หาของกินง่ายมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นเซเว่นโลตัสวิสโก้นะครับอยู่หลังโลตัสใหญ่ด้วยนะโลตัสหัวทะเลห่างจากเนี่ยประมาณโลกว่าๆเท่านั้นเองโล7โล8เท่านั้นเองใกล้กับโฮมโปรด้วยหาของกินง่ายมากเลยนะไป ตลาด OM Night ก็ได้นะครับหรือว่าตรงตลาด UVille ก็ได้หรือว่าทะลุบายพาสสายชอก็ได้แค่ประมาณ 2.4 2.5 กิโลเท่านั้นเองนะครับเป็นบ้านที่อยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่างถนน2เส้นเลยถนนหลัก2เส้นเลยครับราชสีมาโชคชัยและเส้นเพชรมาตุคานะครับคือใกล้มากทำเลดีมากนะครับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ2นอน2น้ำหลังนี้เนี่ยเจ้าของบอกขายไม่แพงครับเขาขายนะแค่ 1.69 นะครับ ชั้นเดียวเนี่ยนะ40 ตารางวาขาย 1.69 เท่านั้นเองใครสนใจนะครับ บ้านหลังนี้นะรีบโทรมาเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยรีบโทรมาได้เลย นะครับแล้วก็ใครที่ ดูแล้วแบบมีบ้านอ่ะอยากจะให้เราช่วยขายหรือช่วยปล่อยเช่าให้นะอยู่แถวนี้แล้วก็ทำเลดีราคาไม่แพงมากนะก็โทรหาเราได้ที่ Estate Corner โคราชนะครับใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์ด้วยนะกดแชร์ด้วยละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับผมชัย Estate Corner โคราชสวัสดีครับ